ขอ ขอเทินยานพ่อ องค์ปู่เจ้าสมิงพาย เชิญพระองค์ประธาน ลูกกราบทาน โอ้ จ้า องค์พ่อปู่เสด็จมา เป็นองค์ประธาน เมื่องามยามดี องค์ปู่เจ้าสมิงพาย ซึ่งเป็นเจ้าของตำหนัก พระองค์บรมครูปู่เจ้าสมิงพาย ประทับเทียบเป็นมหาบารมีซึ่งพิธีนี้ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ เดชะบารมี องค์ปู่เจ้า มา ไวไว ลอย องพิธี ผู้เจ้าสิงห์พาย บารมี อันเธอสู่พิธีเอ่ยปูชา เรื่องงามยามดี ปู่เจ้าสมิงพาย ซึ่งเป็นองค์บรมครูแห่งพระอาจารย์สรรค์คงเวท เชิญและองค์บรมครูปู่เจ้า ประทับเลื่อนร่างกายา ป่วยเข้าตอกดอกไม้เป็นมหาบารมีสู่พิธีนี้ด้วยเถิด ขอเก้าอี้ตัว ได้เลิกเพียงตอนรับ เทวา ผู้ เจ้า จ มา พระครูบิดาเจ้าฟ้าเอ่ย ลัวหนึ่งลา องค์ปู่เจ้าเสด็จมาเอ่ยเป็นมหาบารมีโอมด้วยนะโมพุทธายะ ให้องค์บรมครูปู่เจ้าสมิงพรายประทานพร เม เม เตติว่าเม พรามเข้า เมื่อสายญาณบารมีแห่งองค์ปู่เจ้าสมิงพราย ประทับในเรือนร่างกายา แห่งอาจารย์สรรคงเวทณเลิกงามยามดีณบัดต่อไปนี้ ขอพระญาณพระบารมีแห่งองค์ปู่เจ้าสมิงพราย ซึ่งเป็นองค์บรมครูเป็นองค์ประธานใหญ่ เลิกงามยามดีที่อาจารย์สรรคงเวท จะได้ทำพิธีบวงสรวงเทพยดาครูบาอาจารย์ ขอองค์บรมครูปู่เจ้าสมิงพรายจงประสิทธิพระพรชัย ให้ตำหนักพระอาจารย์สรรคงเวท จะทำการสิ่งใดก็ขอให้ประสบผลสำเร็จ มีโชคมีลาภมีโชคมีชัย ขอพระบารมีแห่งองค์ปู่เจ้าสมิงพราย จงประสิทธิพระพรชัยจงประสิทธิพระพรชัยจงประสิทธิพระพรชัยณโรงราชธิการณบัดนี้ด้วยเถิด องค์คุรุมหาเทวาแห่งองค์บรมครูปู่เจ้าสมิงพราย ขอนอบน้อมสักการะเป็นมหาญาติมหาบารมี สู่มณฑลพิธีเทวาภิเษกบรมครูปู่ฤาษีตาไฟในวันนี้ ขอเจ้าที่เจ้าทาง เทพไทยเทวาจงประสิทธิพระพรชัยด้วยพระวันตุเมเมติวามีขอพระบารมีแห่งองค์ปู่เจ้าสมิงพรายจงประสิทธิจงประสิทธิจงประสิทธิณโรงราชธิการณบัดนี้ด้วยเถิด พ่อครูปีพาทพ่อครูใหญ่ บรรเลงเพลงสลามาน เพื่อรับ วีรชนคนกล้าซึ่งเป็นองค์บรมครูบาอาจารย์แห่งบางระจันสิบเอ็ดท่าน และหลวงปู่ธรรมโชติ ขออาราธนาหลวงปู่ธรรมโชติ ซึ่งอยู่เมืองสิงห์บุรี ซึ่งอยู่ในค่ายบางระจัน ซึ่งมีวรชนคนกล้าซึ่งเป็นทหารเอก สิบเอ็ดท่าน ซึ่งเป็นองค์บรมครูแห่ง อาจารย์สรรค์ คงเวท จงเสด็จประทับในโรงราชฎีกา